เฮลล่าเลนแดงนะมันแดงเข้มนะเฮลล่านะมีตราเฮลล่า เห็นไหมเห็นตราเฮลล่าไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ตราเฮลล่า เอากลับหัว <laughs> นะดูใกล้ๆมันเป็นเลนไข่ปลาเห็นไหม นะสวยนะ เหมือนทำยุคสมัยใหม่เลยแบบพวก เดี๋ยว อยู่ด้านไหนวะด้านนี้นะ นะฮะ เหมือนพวกรถ รุ่นใหม่ที่ไฟมันรมดำนะ ก็ฝังได้นะครับกับรถตู้นะหน้าวีแล้วก็แตงโม ไฟเลี้ยวล่างนะใช้เป็นไฟเบรกเสริมหรือถ้าใครใจถึงก็เจาะตรงกลางตัวถังเลย นะ ถ้าผมมีรถคงเจาะตรงกลางนะทำแบบบานดอก็คือเป็นไฟเบรกเสริมตรงกลางซะ นะครับถือว่ารถพวก Porsche 356ก็จะติดด้านล่างเป็นไฟถอยหรือเป็นไฟ fog lamp นะฮะได้หมด นะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดู ใช้ไฟเล็กๆเลยไม่ต้องใช้ไฟโหดหรอก ไม่ต้องแอมสูงเพราะหลอดมันหลอดเล็กๆหลอดเดียว นะ เห็นไหมเห็นเป็นรอยไข่ปลาไหมเห็นเป็นจุดไข่ปลาไหมเห็นไหม เห็นไหม มันต้องดูยังไงวะ มันเป็นเม็ดละเอียดละเอียด ถ้ามองกับตาด้วยแต่มันจะเห็นเลยเป็นเม็ดละเอียดละเอียดแต่มองผ่านเลนส์ อ๋ออันนี้เปิดแฟลชเปิดแฟลช ปิดแฟลช นะ นะฮะ สวยไหมสวยไหมนะทำเป็นไฟเบรกเสริมได้ นะครับกินไม่ปินไฟนะ สภาพมันเรียกว่าสุดโคตรจะ almost NOS เกือบจะ NOS แต่ก็ไม่ใช่ NOS นะสภาพมัน สวยมากนะครับนะ ข้างหลังนี้ไม่มีสนิมนะจานฉายก็ยัง ใหม่ๆเงาๆอยู่ นะ ไม่มีสนิมนะใส่หลอดเดินสายมาให้เรียบร้อยเลยจากเมืองนอก คู่ละ6เดี๋ยว คู่ละ 7,000 ประมาณเนี้ย6,000 ปลายๆเดี๋ยวผมยังไม่ทำราคา นะ แต่ถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับ คู่ละ ตีถ้า 7,000 แล้วกันนะไม่มีแพงกว่า 7,000 อ่ะ นะครับคู่ละ 7,000 น่าจะถูกกว่านั้น นะครับสภาพ NOS เลยสวยๆเลย เกือบ NOS ดีกว่า almost NOS ถือว่ามิ้นมาก นะ นะเป็นเลนลายไข่ปลาซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เจอก็เจออยู่ก็จะเป็นสีส้มแต่อันนี้เป็น สีออกแดงเป็นไข่ปลานะครับ คู่ละประมาณเนี่ย 7,000 นะลดลงได้นิดหน่อย นะครับสนใจทักมานะไปใส่แทนไฟเบรกเสริมฝังในรถตู้หน้าวี หรือแตงโมไฟเลี้ยวล่างได้หรือว่ารถอื่นๆที่อยากจะใส่